ยืนดูไฟเฉย
ป่ะ
ไม่คนละเซิร์ฟ
ขออนุญาต
ดู
ขออนุญาตเปิดบูธก่อน
ทิ้ง
อันดับแรกไปสิบตัวเนาะๆ ถ้าออกได้สิบตัวนี่โกรธเลยนะ โกรธแบบโกรธเลยอะ
นี้เรา ออกสิบตัวแรก
เราเปิดบูธไปแล้ว ไปครับ ชิวๆ น้ำจิ้มไปก่อน น้ำจิ้มไปก่อน อิโนสุเกะ มีคนได้ใช้นี่ไหมเอาออกใช้นี่นะนะ ออกใช้นี่นะ
อืม
เค็มๆเลยเซนเอ้ย
มอม มอมมอมายา
เค็มๆเลย เออเค็มๆไป อันนี้ของจริง Let's go โอ้โหอิโนสุเกะมาเยอะมาก เออวันนี้มีตังค์ไปลงอันนี้แล้วเว้ย
ยังไม่มีตังค์ตอนนี้แปดพันหกนะ
โอ้โห โอ้ย อุ้ยใช้นี่ตอนอะไรวะใช้นี่ซาสึเกะ อุ้ย โอ้ตกใจ ตกใจเบิดเลย ไอตัวเลเจนด์ไม่ใช่แล้วโทกะ
เนาะ
โอ้ยเจ็ดพันเจ็ดพัน เจ็ดพันอุ้ย ก็สปีดไอ้นี่ก็สปีดซาสึเกะ
อืม
เฮ้ยอเดฟ
อุ้ยสตาร์เลมนั้นอเดปอิโนสุเกะ เฮ้ย เกิดมายังไม่เคยได้ mythic shiny เลย มันจะออกไหม
เงินมาแต่ตอนนี้มันนี่
โอ้ยห้าพันเจ็ดแล้ว
ช่วงขัดสน คอ
อย่าบอกนะว่ามันจะไม่ออกเลย มันไม่มีทางเว้ย มันต้องออกเว้ย โอ้ shit สี่พัน โอ้ shit โอ้ shit ไม่ออกเลยเว้ย สี่พันแล้วเว้ย
<laughs> เข็มอ่ะเข็มปีเลย
โอ้สามพันเจ็ด สามพันเจ็ด
ไม่เหมือนจะตายชัวร์ โอ้สามสอง
เว้ย โกคู shiny มาทำเหี้ยอะไรสองพันสองแล้ว
<laughs>
หมื่นกว่ากู โอ้ซาสึเกะ superior สองพันสอง มันจะไม่ได้ยิงเหรอวะ โอ้พันเจ็ดเออ เข้าเนื้อ
อืม
โอ้พันสองสุดท้าย อิตาโดริมึงจะไม่มาจริงเหรอ
เออ
โอ้ย รอบสุดท้ายแล้วโลสุดท้าย มึงมาทำเหี้ยอะไร โอ้ เกลือ
อืม
ไอ้เหี้ยหมื่นกว่า โคตรเกลือ
ไอ้นี่สุ่มสอง ticket นี่ตายเลยอ่ะ
โอ้ shit I got it for two ticket โอ้ แม่มึงตาย โอ้โอ้ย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 เติมได้ไหม
อืม
เติมได้ไหมฮะ
อืม
ขอเติมได้ไหม อ่าสวัสดีคนดูทุกคนนะครับ ตอนนี้ เป็นเวลาตีสามสี่สิบนาทีนะครับ ซึ่งเพิ่งไปเล่น ไม่ดิ นานแล้วดิ เออผมผมเพิ่งไปเล่นไอ้นี่กับคนดูมานะครับ แล้วตอนนี้ผมก็สุ่มได้อ่ายูจิแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ได้มาครบหมดแล้วครับ ไอ้นิ้วเนี่ยมันจะหาได้จากการลงดันนะครับ ซึ่งดันเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม กุญแจที่เอาไว้ลงเนี่ยก็หาได้จากการลงดันด่านสุดท้ายครับ ด่านนี้เลย แล้วมันก็จะ drop แบบ random เลยครับ โอเคครับ แล้วก็วิธีไปหาสุคุนะนะครับ คือเราต้อง เอานิ้วอันนี้นะครับ มันจะเขียนว่า indestructible นะครับ ก็คือเอาไว้ใช้ไปหาสุคุนะนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะเข้า อ่าอาณาเขตของมันแล้วนะครับ แล้วเราก็คุยกับสุคุนะครับ แล้วเราก็ มากดตรงนี้ครับ I think I found your west อันนี้นะครับ แล้วก็ evo Itadori ครับ นี่ครับ แล้วมันก็จะให้เราใช้ นิ้วสุคุนะห้านิ้วนะครับ เบอร์ เอาขอโทษนะเมื่อกี้ผมมึนไปหน่อย กูลืมไปเลย นี่นะครับผม ได้มาละ สุคุนะ อ่าโอเคนะครับ แล้วก็นิ้ว อ่าความสามารถของนิ้วสุคุนะเนี่ยก็คือถ้าเราเอาไป ใส่ตัวละครใช่ไหมครับ มันจะสุ่มครับ สุ่มเป็นอ่าค่า เขาเรียกว่าค่าอะไรนะ ค่าคำสาป ผมต้องพูดว่าไงดี ก็คือได้อย่างเสียอย่างครับ อย่างเช่นเนี่ย ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าผมใส่ curse ปุ๊บ ก็คือจะบวกระยะ เอ้ย บวกการโจมตีแล้วก็ลดระยะนะครับ แล้วก็ มันจะสุ่มไปเรื่อยๆครับ เป็นบวกระยะ ลด damage บวกวิโจมตี แล้วก็ลดอะไรไปเรื่อยเปื่อยเลยครับ ขี้เกียจอธิบายครับดึกละ เอาละครับ ไว้รีวิวพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตไป sleeping ก่อนแล้วกัน สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดียามเช้าณเวลา แปดนาฬิกานะครับเอาวันนี้เราก็จะมารีวิวสุคุนะนะครับ แป๊บนึงรอขายกันสุคุนะผมก็ไปเล่นมาจนเวลแปดเอ็ดแล้วครับ แล้วก็มี อัพเวลให้มันนิดหน่อย อันนี้เป็นสุคุนะที่ยังไม่ได้ใส่คำสาปนะครับ เอาละครับเริ่มวางกันเลยดีกว่า ค่าอยู่ที่พันห้านะครับ แล้วก็ stat เป็นตามนี้เลยเนาะ ดูเอาเนาะ ต้องอธิบายไหม ไม่ต้องหรอกมั้ง ท่าก็เหมือนจะเป็นท่าเดิมอยู่นะครับ ขั้นที่สามนะครับ อ่า ถ้าขั้นที่สี่จะเปลี่ยนท่านะครับ ขอดูกัน เฟี้ยวเฟี้ยว โอเคครับครับ อ่า อัพขั้นที่สี่นะครับผม จะเป็น อ่า ทรง Circle แอล อี นะครับ ตีหลายฮิตไปเนี่ย ไม่รู้ฟังจากเสียงน่าจะหลายฮิตอยู่ แล้วก็อัพไปเรื่อยๆก็จะลด cooldown นะครับ จนถึงอัปเกรดที่เจ็ดนะครับ ก็จะเพิ่ม cooldown เป็นสิบวินะครับ แล้วก็เปลี่ยนท่าใหม่นะครับ เป็น Malevolent Shrine ท่าเหี้ยอะไรวะ อ่าครับ อันนี้เปลี่ยนเป็น อ่า Circle แอล อี นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ ไอ้ท่าเมื่อกี้ที่ผมพูดมันโคนนี่หว่า ลืมขอโทษครับ ขอโทษครับ อันนี้เหมือนจะกลางอาณาเขตตีแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็ฟังจากเสียงก็เนี่ย หลายฮิตอยู่นะครับ อ่า แล้วก็ครบ max upgrade ที่ขั้นที่เก้านะครับ stat ก็อยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน นะครับ ตี เก้าจุดหก วิ แล้วก็ระยะอยู่ที่ สามสิบหกจุดสอง นะครับ ไม่ได้ใส่ curse แล้วก็ไม่มี trait ด้วยนะครับอันนี้ โอเคนะครับคนดูไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นยูตะนะครับ ไม่ก็ตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ